ที่ปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 5 ปี 46
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ และ FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ สำหรับแบงค์รุ่นที่เริ่มรับซื้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแบงค์รุ่นที่ 11 หรือว่าแบบที่ 11 นั่นเองนะครับ ก็จะมีแบงค์ 500 หลังพระปราง แบงค์ 100 ส้ม แบงค์ 20 เรืออนันต์ แบงค์ 10 หลังวัด แล้วก็จะเป็นแบงค์ 5 บาท รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 นะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ จะเน้นปริมาณเยอะๆ นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ ที่มีราคาแพงๆ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแยกเป็น EP EP ไปนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
วันนี้นัดรับแบงค์และเหรียญ 5 บาทปี 46 ที่ปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 5 ปี 46 เนี่ย แลกได้เหรียญละ 300 ถึง 600 บาทนะครับ หรือถ้าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าแฮบอนั่นเองนะครับ แล้วก็แบงค์นี่เป็นพวกย่อยๆ เองครับ เป็น 5 บาทรุ่น 11 แล้วก็ 10 บาทรุ่นหลังวัดนะครับ ไม่ใช่หลังม้านะ แล้วก็เป็น 1 บาทแบบ 9 รุ่นโทมัส ซึ่ง 3 รุ่นนี้ราคาไม่ถึง 100 ครับ ราคาแค่หลัก 10 บาทเองนะครับ ที่รับก็เพราะว่ามันปริมาณเยอะๆ แล้วก็พ่วงมาเป็นกับเหรียญ 5 ปี 46 ถึงจะรับนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบงค์พวกนี้ราคาหลัก 10 เองนะครับ ตัวนี้ตัวไม่แพง ตัวแพงก็จะเป็นตัวเลขแดงแบบนี้นะครับ จะมีเลขแดงตรงนี้
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมดแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน ก็คือเป็นเหรียญ 5 บาทปี 46 นะครับ ราคาที่รับแลกอยู่เหรียญละ 300 ถึง 600 บาทนะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ยเขาห้ามซื้อขายครับเพราะว่าเหรียญยังใช้งานได้อยู่นะครับก็เลยได้แค่ แลกเปลี่ยนนะครับถ้าภาษามลายูเขาจะเรียกว่าเฮบอ เฮบอก็คือ ยินยอมนะครับที่จะแลกนะครับในราคา5 บาทกับ300ถึง600 บาทเขาจะเรียกว่าเฮบอนะครับ แล้วก็เป็น แบงก์บาทนะครับของรัชกาลที่9นะครับ ตัวนี้ราคาหลัก10เองครับราคาไม่ได้แพงนะ เพียงแต่ว่า มันปริมาณเยอะๆนะครับพ่วงกับ ตัวอื่นๆอีกนะครับแล้วก็จะเป็นแบงค์5 บาทรุ่น11นะครับ อาจจะเป็นเหรียญแบงค์5รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่9นะครับเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับแต่ว่าต้องปริมาณเยอะๆนะครับ ถ้าน้อยๆเนี่ย ไม่ถึง10 ใบนี่ยังไม่ได้รับครับอันนี้ก็ราคาหลัก10เองครับ อันที่4นี่ก็จะเป็นแบงค์10 บาทนะครับอันนี้อย่าไปสับสนกับด้านหลังจะเป็น ทรงวัดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหลังทรงม้านี่ยังไม่ได้รับครับถ้าเป็นหลังวัดแบบนี้ถึงจะรับนะครับแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละนะครับ แบงค์3รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ราคาหลักสิบทั้งหมดเลยครับเนื่องจากว่ามันปริมาณเยอะๆนะครับเราก็เลยไปเหมาเขามา แล้วแบบไหนถึงจะมีราคาแพงนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับก็คือจะเป็น เลขแดงแบบนี้นะครับจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเลขแดงจะออกก่อนนะครับถ้าเราดูพับๆก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับพับๆก็คือใบหน้าของร.9เนี่ย รุ่นหน้าแก่กับรุ่นหน้าหนุ่มนะครับเลขแดงจะเป็นรุ่นหน้าหนุ่มนะครับนี่เลขแดงแบบนี้ถึงจะมีราคาแพงนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5 นะครับร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5 นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4 ร.4 จะคล้ายๆกับร.5 เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร.9 จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ